สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ วันนี้พี่ธงจะมาสาธิตวิธีการทำเห็ดฟางกองเตี้ยให้ดูครับ ก็มีสิ่งที่ต้องเตรียมดังนี้นะครับ ฟางข้าวแช่น้ำแล้วหนึ่งคืน หยวกกล้วยสับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปูนขาวสำหรับฆ่าเชื้อ ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หัวเชื้อเห็ดฟางหนึ่งถุง ไม้ไผ่เหลาสำหรับทำโครงพลาสติก เตรียมดิน ขุดดินให้ร่วนซุย โรยปูนขาวไว้ เพื่อฆ่าเชื้อล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งกิโล ปุ๋ยขี้วัวแห้ง เชื้อเห็ดฟางฉีกยีเป็นชิ้นเล็กๆ รำข้าวรำละเอียด แผ่นผืนพลาสติกสำหรับคลุมแปลง รดน้ำเตรียมดินให้ดินมีความชื้น เรามาเริ่มทำเห็ดฟางกองเตี้ยกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็ทำเอาฟางมาปูชั้นแรกก่อนนะครับ ความหนาของฟางก็ประมาณ สิบเซน สิบถึงสิบห้าเซน หรือประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ครับ เริ่มกันเลยครับ ในฟางแต่ละชั้นเราต้อง พยายามย่ำเห็ดฟางให้แน่นที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะย่ำ ชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ ชั้นที่หนึ่งผมย่ำฟางเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่อัดฟางชั้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่พวก หยวกกล้วย ปุ๋ยคอกขี้วัวแห้ง แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ยูเรีย แล้วตามด้วยเห็ดฟาง ชั้นสุดท้ายนะครับ หยวกกล้วยครับ ตามด้วยขี้วัวแห้งครับ แป้งข้าวเหนียว ใส่รำข้าวครับ แล้วเราจะโรยเชื้อเห็ดฟางไว้บริเวณ ริมขอบขอบของกองฟางนะครับ ปุ๋ยยูเรียครับ ชั้นที่หนึ่งทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูครับหน้าตาเป็นยังไง ครับที่ผมทำไปเมื่อกี้ก็ เริ่มแรกก็ใส่หยวกกล้วยไปนะครับ หยวกกล้วยเพื่อหยวกกล้วยนี่จะเป็นอาหารให้กับ เชื้อเห็ดฟางนะครับ หยวกกล้วยถัดมาก็เป็น แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวสีขาวๆนะครับ แป้งข้าวเหนียวก็เป็นอาหารให้กับเห็ดฟางเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขี้วัวแห้ง ขี้วัวแห้งก็เป็นอาหารให้เห็ดฟาง แล้วก็ขี้วัวแห้งเนี่ยเขาจะทำปฏิกิริยาทำให้เกิดความร้อนนะครับจะมีจุลินทรีย์มาย่อย พวก ในในขี้วัวเองนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยยูเรีย ยูเรียก็ช่วยเสริมปฏิกิริยาเร่งให้การการย่อยจุลินทรีย์ย่อยขี้วัว เกิดความร้อน เหมือนกันนะครับ เห็ดฟางจะออกได้ก็ต้องมีความร้อนความชื้นที่เหมาะสม แล้วก็เห็ดฟาง เชื้อเห็ดฟางที่ผมใส่ไป จะใส่ไปตรง รอบๆขอบๆของกองเห็ดฟาง เห็ดฟางเขาจะออกตรงขอบขอบริมๆนะครับ เราจะไม่ใส่เชื้อไว้ตรงกลาง ครับเสร็จแล้วหนึ่งชั้น ผมจะทำแบบนี้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ สุดท้ายชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็จะแค่ โรยเห็ดฟางเริ่มอัดฟางชั้นที่สองกันต่อเลยครับ ชั้นที่สองเริ่ม โรยอาหารเตรียมอาหารให้กับเห็ดฟาง ชั้นที่สองก็มีเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนชั้นที่หนึ่ง ก็คือหยวกกล้วยขี้วัวแห้ง แป้งข้าวเหนียวรำข้าวละเอียด เชื้อเห็ดฟางแล้วก็โรยด้วยยูเรียอีกทีนะครับยูเรียไม่ต้องเยอะนะครับ หยวกกล้วย ขี้วัวแห้ง แป้งข้าวเหนียว รำข้าว รำละเอียด เชื้อเห็ดฟาง ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรีย ชั้นที่สอง เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็เหมือนกับชั้นแรกนะครับ ต่อไปผมจะทำ เริ่มชั้นสุดท้ายชั้นที่สาม ก็หัวเชื้อที่เหลือเราก็จะใส่ไปหมดเลยนะครับ ใส่อาหารเห็ดฟางชั้นที่สาม ต่อเลยครับ ไปดูกันครับ ชั้นที่สาม ผมจะโรยหัวเชื้อที่เหลือหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเอา ฟางบางๆมาปูทับอีกทีหนึ่งแต่ว่า ไม่ต้องอัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กองเห็ดฟาง ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะเอา โครงไม้ไผ่ แล้วก็พลาสติกมาคลุม กองเห็ดฟางไว้นะครับ ก่อนคลุมพลาสติก สุดท้ายผมจะ รดน้ำกองฟางก่อนนะครับเพื่อให้มีความชื้น เพิ่มขึ้นอีกนิดนะครับ แล้วก็จะโรยยูเรียไว้รอบๆกองเห็ด ใช้พลาสติกใสคลุมแปลง เพื่อรักษาอุณหภูมิในกองเห็ด คลุมพลาสติกกองเห็ดฟางเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมใช้หาก้อนอิฐมาทับ ชายเศษพลาสติกไว้ กันลมพัดเปิดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายผมจะ ใช้สแลนดำนะครับ คลุมกองพลาสติกอีกทีหนึ่ง เพื่อพรางแสงนะครับ หลังจากนี้อีกสี่วันเราจะมา เปิดกองพลาสติกเพื่อให้อากาศเข้า เพื่อให้อากาศเข้าไปตัดเชื้อเห็ดฟางนะครับ กองเห็ดฟางเรา ทำผ่านไปแล้วสี่วันวันนี้เราจะมาเปิดให้อากาศเข้ากันนะครับ ข้างในกองมีความร้อนอุณหภูมิ สูงอยู่นะครับ ความชื้นก็มีอยู่ เชื้อเห็ดฟางก็มีเริ่มเดินขาวๆบ้างแล้วนะครับ เราจะเปิดกองไว้อย่างนี้ประมาณยี่สิบนาที แล้วเดี๋ยวก็จะคลุมกองพลาสติก คลุมแผ่นพลาสติกคลุมกองไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเปิดกองให้อากาศเข้าครบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วเราก็ปิดกองคลุมพลาสติกกลับไว้เหมือนเดิมครับ อีกประมาณสามวันเราก็มาเปิดกองให้อากาศเข้าอีกทีนะครับ เห็ดฟางเริ่มมีเยอะขึ้น ได้เก็บทำกับข้าวกันแล้วครับ มีปวกมาช่วยกินอาหารเห็ดด้วย ดอกใหญ่ทีเดียว แต่บางอย่างก็ไม่ใช่เห็ดฟาง อ่า อันนี้ไม่น่าจะใช่เห็ดฟาง แต่ก็มีปะปนมา น่าจะติดมากับฟาง ฟางข้าวที่เราเอามาใช้งาน ก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จครับ ทำครั้งแรกก็ได้กินแล้ว ครับ ตรงนี้มีดอกใหญ่เลย เมื่อวานตอนเย็นลืมเก็บ ครับ นี่เพิ่งมาเปิดตอนเช้าก็ดอกใหญ่ดอกตูมแล้ว มีทั้งหมดสามกองด้วยกัน ครับ ตรงโน้นกองเล็กอีกกองหนึ่ง ก็กำลังเริ่มเริ่มออก เห็ดเริ่มออกนะครับ โอเคครับ เท่านี้ก่อนครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับขั้นตอนการทำเห็ดฟางกองเตี้ย ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากลองทำดูก็ได้นะครับ ก็มีขั้นตอนตามที่ทำให้ดูในคลิปเลยนะครับ หวังว่าคงทำกันได้ไม่ยากนะครับ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มกันด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปดีๆมานำเสนออีกครับ สวัสดีครับ